大家好我叫จำปาสีขาวสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาลงนิยายจีนเรื่องใหม่กันนะคะเรื่องกรงขังรักชายาอ๋องเป็นนิยายแนวดราม่าโรแมนติกยุคจีนโบราณนะคะเมื่อมีการคัดเลือกชายาให้ท่านอ๋องหลินหลางฮ่องเต้หลินฉางชุนก็คัดเลือกหญิงตระกูลดีมาให้ท่านอ๋องหลินหลางผู้เป็นน้องชายและฮ่องเต้หลินชางชุนก็รู้ดีว่าน้องชายของพระองค์ชอบพอกับหญิงตระกูลหมิงอยู่แล้วพระองค์เลยพระราชทานงานแต่งงานให้อย่างยิ่งใหญ่ท่านอ๋องหลินหลางดีใจมากและรอคอยอย่างอดทนเพียงอีกแค่2วันงานแต่งงานก็จะเริ่มขึ้นแล้วตระกูลหมิงมีลูกสาวอยู่2คนสวยและงดงามทั้งคู่ที่จะแต่งงานกับท่านอ๋องนั้นก็คือหมิงเหรินผู้เป็นพี่แต่พอก่อนจะถึงวันแต่งงานหมิงเหรินกลับหนีไปกับชายคนรักของนางหมิงหลันผู้เป็นน้องสาวเลยต้องสลับตัวมาเป็นเจ้าสาวแทนพี่สาวของนางด้วยการบังคับจากคนในตระกูลหมิงนางไม่มีทางเลือกทำได้เพียงเป็นเจ้าสาวแทนพี่สาวของนางแต่นางก็รู้สึกผิดกับท่านอ๋องหลินหลางอย่างมากที่หลอกลวงเขาแบบนั้นถ้าเขารู้ความจริงทั้งหมดชีวิตของนางหลังจากแต่งงานเข้าจวนอ๋องหลินหลางไปนั้นคงจะมีแต่ความแค้นและความเกลียดชังและความเย็นชาเท่านั้นที่ท่านอ๋องหลินหลางจะมอบให้กับนางที่ไม่ได้รักนางเลยตอนที่1กรงขังรักชายาอ๋องงานแต่งงานที่เจ้าบ่าวรอคอยอย่างมีความสุขที่สุดใบหน้าของท่านอ๋องหลินหลางนั้นมีความสุขมากเมื่อเขาได้แต่งงานกับหญิงที่เขารักหมดหัวใจนางเป็นหญิงในดวงใจของเขาเพียงคนเดียวที่รักตั้งแต่แรกเห็นจนได้มาแต่งงานด้วยกันวันนี้ท่านอ๋องหลิงหลานนั้นมีความสุขมากจนหัวใจของเขานั้นรับความสุขนี้ไว้เต็มๆเลยในวันแต่งงานวันนี้ยินดีกับท่านอ๋องด้วยพะยะค่ะเกี้ยวเจ้าสาวเดินทางมาถึงที่หน้าประตูจวนท่านอ๋องแล้วพะยะค่ะใต้เท้าที่มาร่วมงานแต่งในวันนี้กล่าวออกมาอย่างยินดีด้วยกับท่านอ๋องอย่างมากมาแล้วหรือข้าจะออกไปรับตัวเจ้าสาวของข้าท่านอ๋องหลิงหลานพูดออกมาด้วยความสุขล้นหัวใจของพระองค์เวลานี้เชิญท่านอ๋องพะยะค่ะใต้เท้าที่มาแสดงความยินดีด้วยนั้นพูดออกมาเสียงดังพร้อมด้วยรอยยิ้มเกี้ยวสีแดงถูกวางเอาไว้ตรงหน้าประตูจวนของท่านอ๋องท่านอ๋องหลิงหลานเมื่อเห็นเจ้าสาวมาถึงก็รีบรับเจ้าสาวตามประเพณีที่มีกันมานานเจ้าบ่าวออกมาแล้วเสียงของแม่สื่อที่นำเจ้าสาวมานั้นพูดออกมาเสียงดังพร้อมกับใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้ม แต่เจ้าสาวที่อยู่ในเกี้ยวเนี่ยสิมีใบหน้าที่รู้สึกผิดเอามากๆเพราะนางนั้นได้หลอกชายที่ไว้ใจนางมากที่สุดและนางเองก็ยอมรับว่านางแอบรักเขามานานมากแล้วเหมือนกันแต่เขาไม่เคยรู้เพราะในสายตาของท่านอ๋องหลินหลางนั้นนางเป็นเพียงน้องสาวและในหัวใจของพระองค์มีเพียงพี่สาวของนางเท่านั้นที่พระองค์รักจนสุดหัวใจ แต่มาวันนี้พี่สาวของนางกลับหนีงานแต่งงานไปกับชายที่บอกว่ารักมากกว่าท่านอ๋องหลินหลาง ทิ้งเพียงจดหมายเอาไว้เท่านั้นเองนางไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเข้ามานั่งในเกี้ยวเจ้าสาวนี้แทนพี่สาวของนาง ท่านอ๋องเตะเกี้ยวเจ้าสาวแล้วอุ้มตัวเจ้าสาวเข้าไปในจวนเลยเพคะ เสียงแม่สื่อพูดออกมาตามประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานในพิธีการแต่งงานของแคว้นนี้ ปึกปึก ท่านอ๋องหลิงหลานเตะเกี้ยวเจ้าสาวสองครั้งแล้วจะเดินไปเปิดเกี้ยวเจ้าสาวที่มีผ้าคลุมหน้าใบหน้าเอาไว้อยู่แล้วอุ้มตัวเจ้าสาวข้ามประตูของจวนเข้าไปอย่างไม่มีอะไรติดขัด ข้าดีใจมากที่ได้เจ้ามาเป็นชายาของข้า ท่านอ๋องหลิงหลานพูดออกมาด้วยเสียงที่มีความสุขมากๆแต่หมิงหลันนางกลับเกิดความรู้สึกผิดในใจอย่างมากไปอีกทั้งที่รู้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ยอมบอกจนทำพิธีน้ำชาคำนับฟ้าดินและคำนับผู้ใหญ่คำนับกันและกัน พิธีการเป็นอันเสร็จสิ้นเจ้าสาวก็ยังถูกตัวส่งเข้าห้องหอรออีกด้วย ผู้คนที่มาในงานแต่งงานก็กินดื่มกันอย่างสนุกสนานและแสดงความยินดีกับท่านอ๋องอย่างมากมายจนเวลาผ่านไปหลายชั่วยามจากท้องฟ้าที่สว่างไสวก็มืดลงโคมไฟสีแดงถูกจุดขึ้นมาให้สว่างและฤกษ์งามยามดีที่จะเข้าห้องหอส่งตัวเจ้าบ่าวเข้ามานั้นก็ถึงฤกษ์ยามแล้วในห้องหอร่างบางที่นั่งตัวแข็งทื่อในใจของนางก็รู้สึกผิดอย่างมากยังไม่มีผู้ใดได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของนางสักคนใบหน้าที่แท้จริงของนางนั้นถูกปิดเอาไว้ด้วยผ้าสีแดงที่เป็นผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวคำนับท่านอ๋องหลินสาวใช้พูดออกมาหลังจากที่เปิดประตูห้องที่มีเจ้าสาวอยู่ด้านในหมิงเหลินข้ามาแล้วท่านอ๋องหลินหลางพูดออกมาด้วยความสุขใบหน้าของเขานั้นมีแต่รอยยิ้มเต็มไปหมดที่ใบหน้าแสดงออกมาอย่างชัดเจนข้าขอเปิดหน้าคลุมหน้าของเจ้านะท่านอ๋องหลิงหลางพูดออกมาหลังจากนั้นก็เดินเข้าไปหาเจ้าสาวที่เขารักด้วยความสุขมากมายจนเขาไม่ได้เผื่อใจเอาไว้เลยว่าจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนกับการที่รักมากไปก็มีความสุขมากไปไม่เผื่อใจเอาไว้อะไรนั้นอาจจะทำให้เขาตั้งตัวไม่ได้เมื่อต้องพบเจอกับเรื่องที่ทำให้หัวใจเจ็บปวดเกินไปแล้วจะควบคุมอารมณ์ความโกรธความเกลียดและอารมณ์ความแค้นไม่ได้ท่านอ๋องหลิงหลานไม่เคยเผื่อใจเอาไว้เลยว่าถึงความผิดหวังถ้าพระองค์พบเจอขึ้นมาพระองค์อาจจะรับไม่ได้ก็ได้ ไม่รู้ว่าจะสงสารพระเอกหรือนางเอกดีในเรื่องนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ ฝากเรื่องกรงขังรักชายาอ๋อง นิยายจีนของนามปากกาจำปาสีขาวเรื่องใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ขอบคุณค่ะ